โอ้ยส้มโอทุกคน ส้มโอ นี่ไงต้นมัน ส้มโอเนื้อสีชมพูไงทุกคน นี่ นี่ เหลือลูก อันนี้ยังไม่พอกินเนาะไอ้ส่วนที่พอกินเราก็จัดการฟาดเรียบหมดแล้วจะไปรออะไรนู่นโอ๊ย ยังเหลือไว้ให้เรากินนะ สวยมากเลยทุกคน โอ๊ย นี่เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้ดีกว่า เรามาดูโซนนี้ดีกว่านะ โซนนี้ของเราอะมุมน่ารัก นี่ดูสิ เห็นไหมแต่ครูเราก็สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร ทุกคนทุกคนรู้ไหมนี่อะไร เขาเรียกต้นคูนนะที่บ้านเราเขาเรียกต้นคูนนี่ไม่ใช่ต้นเผือกนะทุกคนไม่ใช่ต้นเผือกนะอย่ามาเข้าใจผิดว่าต้นเผือกนะ ต้นคูน คูนที่เขากินใบแล้วเอาที่เขานิยมไปกินกับส้มตำแกงก็ได้นะทุกคนนะ แกงก็ได้นะโอ้ย นี่หัวมันนะเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่หัวเผือกนะเนี่ยใช่ไหม นี่ไม่ใช่หัวเผือกนะเนี่ยนี่มันหัวคูนเอ๊ะหรือจะเป็นหัวเผือกเดี๋ยวเราแหวกดูหน่อยกันนี่หัวคูนนะเนี่ย เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะรอฝังอีกที วางไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อน โอ้ ป่าลูกสาวขู่เราตรงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้โหเต็มเลยงามนะเนี่ยทุกคนว่าไหม งามนะเนี่ย มะนาวต้นนี้ก็ดกนะทุกคนนะดกไหมเห็นไหม ดกนะ แต่มันหล่นนะทุกคนรู้ไหม โอ้กล้วยเราดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงเนี้ย นู่นนู่นนู่น โอ้ตรงนี้ชุ่มฉ่ำอุราดีแล้วเกินแล้วดูสิ นะ โอ้เอา ไปตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ดีกว่านะ เดี๋ยววันนี้อาจจะพามาเดินชมสวน เนี่ยโซนมันเต็มเลยทุกคน จะไปรออะไรนี่ กล้วยก็งามเนาะช่วงนี้ นี่อยู่ดีๆก็พาทุกคนมาเที่ยวป่านะวันนี้นะ โอ๊ยตายแล้วโอ้ยกล้วย โอ้ยงามเนาะออกลูกเต็มเลย ออกลูกเต็มเลยทุกคน ออกลูกเต็มเลย นี่ พูดดัง นี่เห็นไหม ต้นนู้นก็ออกต้นนู้นก็ออก โอ้ย อันนี้อันนี้เป็น เดี๋ยวเขาเรียกดอกกล้วยนะอันนี้มันเริ่มจะหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเรามาหักดอกกล้วยทิ้งกัน นี่ นี่ มันทิ้งไปเลยนะ มันจะได้ลูกมันจะได้โตโต เขาว่ากันงั้นแหละ